ตอนสายหลุดง่าย
อุ้ย เมยเอาอะไรมาให้ดูเนี่ยน่าเบื่ออุ้ย โอ้ สะดุดอีกแล้ว สะดุดทีไรหลุดทุกทีเลยปลั๊กนี้เนี่ย โอ้ย มันไม่มีวิธีอะไรดีๆให้ปลั๊กไม่หลุดเลยเหรอ ไปหาพี่เมย์ดีกว่า โอ้ยเผื่อพี่เมย์จะช่วยได้ไม่ชอบเลยเวลาปลั๊กหลุดแบบเนี้ย เอามันมาทำไมอ่ะ
มันจะมาแต่งห้อง
แค่นี้เนี่ยนะทำอย่างกับคนทั้งห้องจะเห็น
วางนี่ดีกว่าจะได้ชัดๆหน่อย
โหชัดจุงเบย น้องกวาง
ชอปเปอร์
ชอปเปอร์
เคยดูไหมวันพีซ
เคยดูค่ะ มังกี้ดีลูฟี่
ไม่ต้องลุ่ง
พี่บอยเนี่ยเรากำลังจะพูดเลยถึงเรื่องทีวีเนี่ย
ไม่ต้องลุ่งเรา มา อะไรอะทำไมอีกอะ
เราดูทีวีอยู่ใช่ไหม
ดูอะไรอยู่
ดูวันพีซอยู่ถึงตอนเกาะแห่งท้องฟ้าแล้ว
ดูวันพีซ โอ้โคตรเกรียนเลยเอาตรงโคตรเกรียนเลย มาต่อยมัน mass ป่ะ
มัน mass
มาต่อยคิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านก็ดูว่าวันพีซ
ดู
ดูได้
นะคะ อ่ะ พี่เหมยดูทีวีอยู่แล้วทีนี้ชอบเดินเตะสายไฟอ่ะสายไฟก็หลุดแล้วทีนี้มันบางทีมันมีไฟ
แล้วมันไม่นั่งเฉยๆเดินไปเดินมามันก็หลุดมันก็ต้องเตะป่ะ
เอาขนมบ้างเอาอะไรมา
แล้วทำไมก่อนดูเนี่ยไม่เตรียมขนมมาวางให้มันดีๆแล้วน้ำอะไรก็หยิบมา
บางทีเราอาจจะหิวระหว่า
ฮะ
งดูไงทำไมตาแบ๊วจัง
ก็มาเตรียมก่อน ฮะ
ทำไมตาแบ๊วจัง
วันนี้ตื่นมาตาเป็นงี้ไม่รู้เป็นไร
หรอ
อย่าไปรู้เลยไม่อย่าทักเลย
พี่บอยมีวิธีที่ทำให้แบบสายปลั๊กที่แบบ
สายอะไรสายฟักอ่ะ
สายปลั๊กที่ต่อมันแน่นขึ้นไหม
มี
ทำไง
กาวตาช้างหยอด
เออดีว่ะฉลาดว่ะหูแบบนี้น่าเปิดรายการไทยอีก2รายการ
โชคดี อะไรมานี่มามีวิธีกันเสียบยังไง เอานี้เสียบอันนี้ใช่ไหม
ใช่ <laughs> ฉลาดจัง
ใช่ปะ
ใช่
เหรอ
ทำไมพี่บอยเป็นคนฉลาดอย่างเงี้ย
ความหลักแหลมของเราสุดยอดอยู่แล้ว อ่ะนี่คือปักง่วง นอนไม่ค่อยพอ
ทำไมต้องมาง่วงอ่ะ
ปักพ่วง
ไม่เข้าใจ นี่คือแบบ
เอาคือเอานี้
เสียบกับนี้
เสียบอันนี้
ใช่แล้วอันนี้
แล้วก็อันนี้เสียบเข้าอันนี้ใช่เปล่า
แล้วมันก็วนลูป
มันเป็นไฟฟ้าวงจรไฟฟ้าอ้าวนี่ไงวงจรไฟฟ้า
โอเค
วงจรไฟฟ้า
ทำไมฉลาดจุง
พอเลิกเล่นเถอะอ่ะสมมุติเสียบแบบนี้แล้วบางทีเราเดินเตะมันชอบหลุดในสะกิดนี้สะกิดหน่อยดึงก็หลุดแล้ว
ชอบหลุด แต่ก็หลุดบางทีแบบมันอันตรายป่ะคน
มันมีวิธี ดูให้ดีๆเรามีวิธีเขาหลังเนี่ยเสียบทำอย่างงี้จับมันประกบกัน
เอากาวติด
ตลกแหละกาวติด ปึ๊บอย่างงี้ม้วนมาอย่างงี้ เราเล่นปึ๊บอย่างนี้ปึ๊บ อย่างนี้ใช่ไหมเข้านี่
อ่า
ปึ๊บเป็นเงื่อน
เงื่อนงำ
เสร็จแล้วมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เราก็สองอันนี้เสียบกันปั๊บ
ป๊อปไฟดูด
คราวนี้ ไม่มีทางหลุด
เวลาเราเดินสะดุดปลั๊กก็ไม่หลุด
ไม่หลุดเดินลองเดินสะดุดดู
ยังไงยังไงก็ไม่หลุด
เนี่ยไม่หลุดละ
ไม่หลุดเออฉลาดเนาะพี่บอยเป็นคนที่ฉลาดมากเลยอะ ไปดูวันพีซต่อดีกว่า
โชคดี
อืม เฮ้ยซันจิเป็นไงบ้างก็ไม่รู้
ใคร
<laughs> ดูเปล่า
ไม่ดู เจ็บปาก ตอนเย็นสุดขั้ว
อ้าว ฮัลโหล โทรมาทำไมเนี่ยค่ำๆมืดๆทำไมมีอะไรจะโชว์แน่ๆเลยถึงโทรมาแบบนี้ อืมโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวรีบไป โอเคบ๊ายบาย
แว่นใครอ่ะคุณ
เลนตัดแสง ทำไรอ่ะ
เสียงใครอ่ะ
อันนี้ก็มีอีกแว่นหนึ่งทำไมรวยแว่นจัง
เฮ้ยเสียงใครอ่ะ เฮ้ย ไม่เหมือนมีอะไรแวบๆแถวนี้เลย
<laughs> ไม่ใช่
อ้าวหัวต้อยมาตั้งแต่เมื่อไหร่
มาตั้งแต่เมื่อกี้
เหรอ
มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่อยากจะบอก
อ๋อเหรอแล้วไงต่อ
<laughs> ไม่มีอะไรหรอก
ถอยหน่อยได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้อยากกินน้ำอ่ะ
เราขอแล้วกัน มาตอยพี่ขอเชิญ
อยากกินน้ำ
กินได้เลย
ทำไมเป็นคนดีจัง
เราเอาไว้ต้อนรับมาตอยไง
ทำอะไรอยู่เนี่ยไม่เอาไม่กิน <laughs> พี่ไปลองกินก่อนสิ
กินกินกิน คำเดียวคำเดียว ทำไม เราทดลองอยู่
ทดลองอะไร
เรื่องความเย็นของน้ำเนี่ย
ทำไมอ่ะ
กับเกลือ งง คือเมื่อวานเนี่ยเราไปเดินสักเจตุจวนมา
สวนจตุจักรค่ะ
แล้วเราพบว่าร้านไอติมเนี่ยที่เขาโยกถังเนี่ย
อืม
เราเห็นเขาตอนที่เขาเปิดถังน้ำแข็งมาเนี่ยเขาแอบเอาเกลือใส่
เอ้ยจริงเหรอ
เราก็เลยสงสัยว่าทำไมนะ
มันเค็มๆข้างล่างด้วยเคยกินป่ะ
ใส่เกลือทำไม ฮะ
มันจะเค็มๆตรงปลาย
เขาใส่ไปข้างล่างถังแต่ตรงที่หยอดอ่ะคือคิดว่ามันเค็มอะไรอ่ะคือเกลือมันเข้าไปไม่ได้อยู่แล้วแหละ
ๆไม่แต่มันก็มี นิ้ว
มันไม่ได้เค็มเกลือเราบอกแค่นี้แหละ
<laughs> อร่อย
คนเข้าใจผิด
อร่อย อร่อยจุง
เกลือมันจะระเหยผ่านสแตนเลสขึ้นมาได้ไง
อื
เดี๋ยวเราจะลองด้วยการเอาด้ายเนี่ย
ม
ได้
ก็
อะไรก็
คัดก่อนดิ
ไม่คัดไปตัดเลย คัดอ่ะ เราเอาเกลือ ลองจุ่มน้ำมัน เสร็จแล้ว เราไอสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าด้ายเนี่ยโปะเข้าไปบน
ด้านมีชีวิตด้วยเหรอ
นี่ แล้วเราก็เอาเกลือ โรย เกลือเนี่ย มันทำให้น้ำเค็ม
มันน้ำทะเลวะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะเกือบได้แล้วอันนี้ก้อนใหญ่ไป ค่อยๆดึงขึ้นมา
เฮ้ยพระเจ้า เฮ้
อาม
ย เฮ้ย ทำได้ไงอะ
งงอะดิ
งง
ที่มันเป็นแบบนี้เนี่ย
เพราะว่า
เพราะว่าเกลือ
เกลือมันทำไมครัช
สังเกตไหมอย่างที่เราบอกไป
สังเกต
เกลือเนี่ยมันทำให้อุณหภูมิเนี่ย ความร้อนที่อยู่ในน้ำแข็งน้ำแข็งเนี่ยเราอาจจะมองว่ามันเย็นแต่จริงๆแล้วในลึกๆแล้วในอุณหภูมิของมันเนี่ยมันมีอุณหภูมิความร้อนอยู่ด้วย
อืม เฮ้ยจริงป่ะ
อาจจะเป็นอุณหภูมิจากภายนอกที่เข้าไปอยู่ในน้ำแข็งหรือว่าในตัวน้ำเอง
อืม อืม
แต่ว่าเกลือเนี่ยจะช่วยทำให้อุณหภูมิไอ้ความร้อนนั้นเนี่ยมันระบายออกไปมันทำให้อุณหภูมิของน้ำแข็งนี่ลดลง จึงทำให้น้ำรอบๆข้างมันเนี่ยมีอุณหภูมิที่ต่
อืมก็คือยกขึ้นมาได้เลย
ำมาก ยกขึ้นมาได้เลยที่ยกขึ้นมาได้เพราะว่า พอใส่เกลือไปปุ๊บอย่างที่พี่บอกไปอุณหภูมิรอบๆมันจะต่ำพอไอ้ได้เนี่ยมันโดนน้ำแล้วมาตบกับน้ำแข็งอีกที
อืม
มันทำให้น้ำที่อยู่รอบๆเนี่ยกลายเป็นน้ำแข็งจับรอบๆได้
อ๋อ
แล้วเป็นเนื้อเดียวกับน้ำแข็งก้อนที่อยู่ตรงนี้พอดึงขึ้นมาเป็นแนวนี้เลย
อ๋อ มันก็จะติด
กินดู
ไม่เอา
เฮ้ย
มันเค็ม
ไม่เค็มเดี๋ยวเอากินให้ดู
ลอง
เค็มนิดหน่อย ไม่เค็ม
ไปกินกันเถอะ เขาแห้งหรอ รู้ว่าแห้ง <laughs>
อ๋อ
จะได้มีคนมีเกลือแร่ไง
ใช้แทนพริกน้ำปลาเลย ทำไม
ไปกินข้าวดีกว่าใช้แทนพริกน้ำปลา
ลองใช้ดู